ให้มันนุ่มๆหน่อยเดี๋ยวขับไปจะเนี่ยจะรู้สึกมันจะแรงเกินไป แต่ควันน่ะไม่มีเลยอะ
ครับ
แม่งแดกควันหมดเลยเปิดน้ำมันไปสี่สิบ นะกดคันเร่งลึกที
สิบแปด
โอ้โหควันไม่มีเลยจ้า
feel นี้แหละชอบกดมาเนี่ยหลังติดเบาะเนี่ย
สวัสดีครับนายยูนะครับ สวัสดีนานาทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ อ่า first test นะครับใน All New Pajero นะครับ อ่ากับเทอร์โบ Mivec นะครับ ที เอฟ ศูนย์ สาม ห้า ไส้ใน ศูนย์ สี่ แล้วก็ทำปาก สี่ สี่ ปาก สาม นิ้วนะครับ วันนี้ test ครั้งแรกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าประทับใจเดี๋ยวรอไฟเขียวนะ ไฟเขียวเรา
ครับ
มันแดงอยู่ ต้องบอกมาเลยนะครับ ว่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับเทอร์โบลูกนี้นะครับ ก็ เจ้าไม่สามารถเห็นเจ้าไม่เห็นหน้าเจ้าของรถนะครับ เพราะว่า ติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เอาเป็นว่านะครับอ่ะนะขอเสียงหน่อยเป็นยังไงบ้าง feeling เทอร์โบลูกนี้
ดีครับต้นกลางมาครบครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม
ถือว่าใช้ได้เนาะติด boost ไวเนาะ
ติดบูทไวครับผม มี
ก็
มี torque มาลองแต่รอบต่ำๆเลย <laughs> ชอบชอบครับ
ถือว่าดีนะ
ดีครับเยี่ยมเลยครับ
แน่นะครับ ก็สำหรับคนที่รอฟังการ test เทอร์โบลูกนี้อยู่นะครับ ก็ ไม่ได้เปิดกล่องวิ่งนะครับ ตอนออกมาจากอู่พี่โย่งนะครับ ก็มี remap สเต็ปต้นนะฮะ อย่างเดียวนะครับ ก็ติด boost ติดเร็วนะครับ แล้วก็ขับ ขับดีเลยแหละ นั่งอยู่ข้างๆก็รู้สึกได้เลยนะครับ นะครับ ก็เทอร์โบลูกนี้นะครับ เป็นปาก สี่สี่ นะครับ เต็มใบนะครับ แล้วก็เป็นปาก สาม นิ้วนะฮะ เป็นปาก สาม นิ้ว เป็นใบ billet นะครับ เป็น อ่า boost กันลุนซิ่งนะฮะ จากตัวเทอร์โบแข่งนั่นแหละ เอามาใส่ใน MIVEC นะครับ หวัดดีหวัดดีครับนาเอนะครับ เทียบกับ ก่อนหน้านี้เนี่ย สี่สิบเอ็ดนี่เชียบอกบอกใบหน้าอีก ก่อนหน้านี้นะครับก็ก็ดีครับก็ดีครับพี่ก็ดีนะครับ แต่ลูกนี้ดีกว่า ดึงตึงกว่านะครับบอกเลยว่าตึงกว่านะครับ ตึงกันเห็นเห็นแตะนิดเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะ เพราะใบหน้าสี่สี่เต็มใบนะ ล้อฟรีกันง่ายๆเลยนะครับ ควันไม่มีด้วยนะเปิดน้ำมันมาเยอะเหมือนกันนะครับควันไม่มีด้วย บูทยี่แปดกินลมนี่น่าจะประมาณ เฉียดเฉียด เอ่อโบเดิมน่าจะมีสามสิบกว่าละ นะครับ แต่ด้วยใบหน้าที่มันใหญ่นะผมผมก็คงจะไม่ให้เล่นบูทสูงแล้วครับเพราะว่า balance มันอ่ะมันมันไม่ได้กับใบหลังหมดแล้วเพราะใบหน้ามันใหญ่แล้วก็ ก็เหมือนเทอร์โบแข่งทั่วไปนะครับ ใบหน้าใหญ่มากๆก็เปิด boost เยอะไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าโอกาสที่มันจะพังมันก็มีนะฮะ เสียงหอนไม่มีครับพี่ เสียงหอนไม่มีนะฮะแล้วก็ ติด boost เร็วนั่นแหละรอบต่ำๆ
ใช่ครับพันห้าร้อยรอบก็มาลองครับ
มีสิบปอนด์ พันห้าร้อยรอบมีเกือบเกือบสิบปอนด์นะครับ ไม่ปิดกล่องไอ้ไม่เปิดกล่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองจูนไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ ไปกันนะเขาเนี่ยแหละวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะอยากเจอตัวก็พระรามสองครับเดี๋ยวมาดักได้นะฮะ ดีครับดี <laughs> สถานที่คุณสถานที่คุ้นเคย ส่วนใหญ่นะนะที่มาจูนรถกับผมก็จะเส้นนี้นะวิ่งเก็บอาการ street use กันนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับก็คือขับไปจูนไปคุยไปแล้วกันนะฮะ ก็ feeling แรกที่ ลองขับนะครับ ก็ รู้สึกได้เลยว่า มาแรงครับมาแรงมาเร็ว ขับง่ายนะฮะขับง่าย เจ้าของรถบอกว่าเปลี่ยนเลยอาการดีกว่าเดิมเยอะนะ
ครับดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
และด้วยจากที่ผมเคยพูดไว้หลายๆครั้งแล้วนะครับว่าไอเทอร์โบไมเวกเนี่ยถึงว่าจะอัพใบขนาดไหนก็ตามนะครับ จะขยายฐานใบเท่าไหร่หรือใช้ยอดใบสูงเท่าไหร่ จุดอ่อนของเทอร์โบไมเวก ก็คือปากนะครับปากดูดซึ่งถ้าเราไม่มีการทำปากดูดนะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำ ดูดอากาศเข้ามาได้เร็วเพื่อชดเชยในการอัดได้นะครับผมบอกไว้แล้วนะ อันนี้ถือว่าผมทำคนแรกนะครับ สำหรับเทอร์โบไมเวกปากสี่สี่นะครับ ปากสามนิ้วยอดใบสี่สี่นะผมถือว่าผมทำคนแรกนะครับเอามาลงให้ดูคนแรก นำเสนอผลงานคนแรกนะครับ ก็ถือว่าประทับใจมากเลยนะฮะ อันนี้กำลังการทำปรับจูนอยู่สวัสดีครับน้าพลอยนะครับสวัสดีครับวินนะครับสวัสดีครับโนโจ้นะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนวุฒินะครับ ก็บอกตรงตอนนี้ก็กำลังจูนรถเก็บอาการนะครับ น้ำมันหกสิบควันไม่มีเลยครับ โอ้มันหกสิบเยอะนะในกล่อง Power D เนี่ย เท่ากับ เอฟ ห้า บูสามสิบไปนะ
ครับ
มาได้ครับมาได้ครับ ตึงๆเลย
โอ้ยไม่ร่วงเลย
บูทไม่มีร่วงนะครับได้ยินไหมบูทไม่มีร่วง นะฮะยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับ เป็นเทอร์โบไอเป็นโปรแกรมที่ผมก๊อปมาจากในรถผมนะนะครับ ในโหมดสอง นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับจูนตารางจูนเพิ่มเติมนะครับ มี remap แล้วนะครับ สเต็ปต้นนะครับ จาก อี ซี อี ที เอช นะครับ อี ซี ยู Tuning จาก หาดใหญ่ by นวุฒินะครับ แล้วก็มีกล่อง Power D นะครับ Pro Speed Thailand นะครับ มีนิวปาเตรียมตัวย้ายค่ายอีกสองคันนะครับ ยังไงเดี๋ยวโปรดติดตามมาดูแล้วกัน อย่าไปรู้เลยว่ารถใครนะครับ เอาเป็นว่านั่นแหละ กดดันอยู่เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็กดดันนะครับ แต่ว่าพองานจบออกมา ได้ดีแล้วรู้สึกดีเลยนะครับ ทีนี้คนที่จะทำสเต็ปเทอร์โบลูกนี้นะ ที่ผมจะบอกไว้นิดนึงก็คือว่าลูกนี้มันเน้นหนักนะครับ เน้นหนักเน้นเร็วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ายังไม่ได้ทดสอบการเดินทางนะครับเดี๋ยวจะต้องออกไปจูนการเดินทางกันอีกนะครับ เป็นลักษณะ touring นะครับ อันนี้จูนแบบใช้งานขับในเมืองอยู่นะครับกำลัง ทดสอบนะครับ จูนปรับการใช้งานแบบขับรถในเมืองนะครับ ก็คือเติมคันเร่งเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ดูดูการตอบสนองเครื่องยนต์ดูคันเร่งนะครับ แล้วก็ดู ในส่วนของ feeling การเร่งแซงนะครับ ยังไม่ได้เน้นอะไรเลยนะครับ ยังไม่เน้นการขับเดินทางนะครับ ดีครับดีเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ลูกนี้ อย่าเพิ่ง Messenger เข้ามานะ ขออนุญาตจูนรถก่อน เดี๋ยวค่อยถามกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวขอจูนรถก่อนนะฮะ จูนไปด้วย พูดไปด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้นี่นะ ไม่ได้ไม่ได้ตอบนะ Messenger นะครับ <laughs> แรงดีไม่มีความหล่อจริงเฮ้ยมาได้มาได้ นิวปา นิวปา นิวไททัน สายผมนี่ถ้าจะเล่นลูกนี้นี่เฮ้ยผ่านนะครับ ขับสนุกสนุกบอกเลยแม่งคุ้ม ไม่มีงบ เอฟ ห้า จบลูกนี้ไหวอยู่นะ ไม่ได้แรงด้วยนะ ของเทพด้วย แต่ลูกนี้นะครับ คนแรก <laughs> น้าแกโชคดีครับ ผมบอกได้เลยลูกนี้ จัดเต็มครับ ราคาไม่หนักด้วยลูกนี้ รวมใส่แล้วบอกไปนี่อาจจะโดนร้านกระทืบเอาได้นะครับ ขับดีนะครับ เปิดน้ำมันหกสิบนะครับ เดี๋ยวจะลอง เปิดตามบูธเพิ่มนะครับ โอ้มี เอฟ ซี รอติดตามอยู่เยอะเลยนะครับสำหรับลูกนี้ ไม่รู้ใครทำตามผมมาทีหลังก็ถก็ถือว่าผมเป็นคนแรกแล้วกันนะ สำหรับการยัด สี่สี่ ลงไปในเทอร์โบไมเวกแล้วทำระบบแปรผันนะครับ เล่นก็ต้องเล่นให้สุดนะจ๊ะลองกับรถตัวเองเรียบร้อย โอเคนะครับจูนแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ตี สวัสดีครับ นะธีรพัฒน์นะครับแฟนๆนิวปาเจโร่แฟนๆ อ่านิวไททันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องแชร์นะฮะ <laughs> ใบหน้าสี่สี่ <laughs> ปากสามนิ้วอ่ะเย็ดเค กันโคลงหน้าไททันตัวเตี้ยยังทำอยู่ครับมีของเลยพร้อมติดตั้งนะครับ สวัสดีจ้าไอ้นี่พวกแก๊ง เอฟ ห้า มาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนะ นะครับ ไม่สามารถเปิดเผยหน้าเจ้าของได้นะครับเอาเป็นว่ารู้กันนะครับแต่ว่าขับดีนะครับขับดีอ่าไปเลยนะ ระวังรถฝ่าไฟแดง เขานึกว่าเขามาถูก
เจอ
<laughs> แหมขับรถดูบุหรี่ฝ่าไฟแดงแม่งดูดีจริงๆ
เจอคันหนึ่งอยู่สระบุรี
นะครับ เสียงดูดลมมันโคตรโหดอ่ะดูครับดูบูธนะฮะ ดูนะครับ กดเป็นมานะจ๊ะคันเร่งเบาๆ
ลองเยอะไม่ได้คนกำลังเลือกงาน
ใช่ใช่คือเน้นเน้นใช้งานนะครับ สังเกตนะครับผมจะให้ดูทุกคันนะครับบูทนะครับกับรอบเครื่องนะฮะ เทอร์โบหมกมันจะต้องติดไวๆแบบนี้นะครับแล้วนิ่งๆด้วย ถ้าทำติดไม่นิ่งคุม boost ไม่ได้นะครับจบนะครับไม่ได้เรื่องแน่นอน นะครับมันต้องอย่างนี้นะครับดูนะครับสำหรับคนที่จะเล่นเทอร์โบ ลักษณะนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับ วันนี้ First Test นะครับ Pajero Sport Turbo MIVEC นะครับอัพ สี่สี่ ทั้งลูกนะครับ เป็นระบบแปรผันนะครับ เหมือนเดิมเต็มระบบนะครับ ดูนะครับไม่มีรอรอบนะครับ นี่คือลองขับแบบการใช้งานจริงเลย เดี๋ยวเราวนอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเราจะออกวิ่งพระรามสอง
ครับ
ไปมหาชัยกันนะครับ อันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ ชิวๆนะครับ อ่าดูไว้นะครับสำหรับคนที่จะทำเทอร์โบหมกนะครับผมไม่รู้ที่ไหนก็ทำกันยังไงแต่ผมทำแบบนี้นะ <laughs> ผมชอบแบบนี้
หมกหมกจริงๆหมกของแท้
ไม่ เออนี่นะครับ
ดูไม่ออกเลยว่าหมก
นี่ครับดูนะครับ ถามน้าเขาแล้วว่าน้าเอาไหมถ้าน้าบอกไม่เอานี่คนรอเต็มเลยนะ <laughs> ระวังพม่าเลิกงานลูกพี่ครับผม <laughs> นะครับ เรามาดูกันนะครับ คือ ถ้าอยากจะเล่นนะฮะมันก็ประมาณนี้นะครับขับสนุกแต่ว่ามันประหยัดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่ามันก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน สำหรับลูกต่อไปนะครับถ้าจะทำสเต็ปนี้นะครับ บอกล่วงหน้านะครับเพราะว่าลูกนี้ผมเตรียมงานพอสมควรเหมือนกัน วิ่งหาของ วิ่งดูอุ้ยอุ้ยโอ้โหปาดหน้าเลย ดูนะครับ ดูการตอบสนองนะครับ ดูไว้เลยนะฮะสำหรับคนที่ แล้วดูนะครับ ไม่มีควันนะ แม่งแดกควันหมดเลยครับ ดูบูทนะครับ กดก็มานะครับ ไปเบาๆอ่ะ อ่านะกดคันเร่งทีเติมคันเร่ง ดูนะครับ พอเติมคันเร่งบูทฟาดเลยนะครับ ไม่มีรอนะครับ ไม่มีมารอเออเมื่อมึนนะครับ กระตุกนะฮะ
เรา
เดี๋ยวเรา
ตรงไปใช่ไหมครับ
เราเลี้ยวกลับเหมือนเดิมครับ พอไปถึงปั๊มเราออกซ้าย
ครับ
ออกพระรามสองเลย ทีนี้จะวิ่งยาวๆความเร็วเดินทาง เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับนวุฒิจะพาไป นั่งปาเจโร่ต่อนะครับ เป็นความเร็วเดินทางนะครับ หาอัตราการเร่งแซงช่วง หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าเป็นความเร็วปกติที่เราใช้งานกันนะครับ ดูไลฟ์ไปยาวๆเลยนะกันนะครับสำหรับคนที่ นะครับ สนใจเทอร์โบลูกนี้อยู่นะครับ สวัสดีครับลูกพี่ <laughs> สวัสดีครับฟิลนะครับ สวัสดีครับนาต้านะครับ นี่ก็จะเป็น Prospeed Power D นะครับนะครับ Prospeed Power D นะครับ อันนี้นะจัดหามานะครับ แล้วก็ ส่วนเทอร์โบเนี่ยเป็นเทอร์โบที่ผมทำนะครับ อีหยังนะฮะ อ๋อ
เซ็นเซอร์กระทะกันครับ
อ๋อ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับ
เออ นะครับ ตอนนี้ก็ต้องจูนด้วยนะครับ แล้วก็ นะฮะ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ การตอบสนองแล้วก็ boost นะครับ การติด boost ต่างๆ เนี่ยรวดเร็วทันใจนะครับ ปิดกล่องก็ยังสามารถที่จะทำ boost ได้นะครับ แล้วก็ การขับเนี่ย เดี๋ยวกิน้าแกเคยมีกล่องคันเร่งมาอยู่แล้ว แล้วเคย remap มาอยู่แล้วด้วยนะครับ พอมาขึ้นเทอร์โบใหม่นะครับ แล้วก็ remap step ต้นนะครับ ก็เห็นความแตกต่างเนาะ
ใช่ครับ
ก็น้าใช้กล่องคันเร่งอยู่ด้วยนะ แต่ก็ถอดออก แล้วก็มี remap แล้วก็มีเทอร์โบนั่นแหละ น่าจะได้อานิสงส์จากเทอร์โบที่มันติด boost ไวด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ดึงเร็วนะครับ นี่ส่วนในเรื่องของความทนทานเนี่ย ก็มั่นใจในระดับหนึ่งเพราะว่าใช้ อ่า อ่าใช้กันลุนซิ่งนะครับ แล้วก็ boost ซิ่งจาก สี่สี่ แข่งนะครับ จากโลเกอร์ในช่างวิทย์นะครับ จัดหาให้มานะครับ โดยพี่หนุ่มสายสี่นะครับไส้ในนะ ในส่วนนี้ นะครับ ส่วนการปรับเซตเนี่ยเป็นหน้าที่ของผมนะครับ แล้วก็ พี่วิทย์นะครับ ลงเกลือในช่างวิทย์นะครับ ดู boost นะครับ การใช้งานนะครับ ดูนะครับ ดูว่ามันตอบสนองดีขนาดไหนนะครับ ขับคันเร่งเบาๆ ชิวๆนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ออกซ้ายตรงปั๊มปตทนะ นะครับ เดี๋ยวจะพาไป street test กันนะครับ ในการขับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะครับ ดูอัตราการเร่งแซงนะครับ แล้วก็ไปจูนเก็บตรงนั้นนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ happy มากอย่างหนึ่งก็คือควันนะครับ จุ่มหัวเกียร์ไม่มีควันนะ ปกติเทอร์โบหมกบางลูกเนี่ยแม่งมีควัน เก็บควันลำบากนะครับ แต่ลูกนี้ไม่มีนะครับ น้ำมันเยอะด้วยอ่ะให้ดูแป๊บหนึ่งเอเดี๋ยวคนลอกสลังจูน นะครับ มัน peak สูงสุดคือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เท่ากับ เอฟ ห้าสิบห้า บูสามสิบ เลยนะ ดูนะครับ ไม่มีควันหัวเกียร์เลยนะ เอาใครว่าปาเจโร่เทอร์โบหมกมีควันดูนะครับ ลูกนี้ไม่มีควันเลยนะ อมควันหมดนะครับ นี่จัดให้ผมด้วยนะจาน อะไร ยังไม่ว่าง <laughs> งานเยอะ
เลี้ยวซ้ายตรงนี้
เลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มครับ เข้าปั๊มปตทนะครับ เดี๋ยวจะออกพระรามสองกันแล้ว street test ร้อยสิบร้อยยี่นะครับ ขวัญเสียเหมือนกันนะครับบอกตรง <laughs> ทำรถต่อเนี่ยกดดันอยู่นะ ไอ้เรื่องประหยัดไม่รู้นะ เรื่องประหยัดไม่รู้เห็นอยู่ สิบจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรอยู่นะ ตอนนี้ในจอ เอ วี จี เนี่ย เพราะว่าเทอร์โบลักษณะนี้ติด boost ไวเนี่ย มัน การ จ่ายมันจะเร็วนะฮะ อาจจะไม่ได้ประหยัดสักเท่าไหร่นะ แต่เรื่องการขับสนุกนี่ผมฟันฟันธงนะ firm อยู่ว่ามาได้แน่นอน นะครับ ดูอ่ะแหม boost มาเร็วดูได้จากหัวฟู จ้าพระคุณ อยากได้ boost สามสิบสามห้า ดูนะครับ ไม่ต้องเน้น boost เยอะ เน้นแค่นี้แหละ เอาขับสนุกพอแล้ว โอ้โห boost เยอะไปไหน เดี๋ยวก็เสื้อแตก ไม่เวก <laughs> ไอ้นี่มันเพิ่งจะทำเทอร์โบ เอาเทอร์โบมันจะเอาอีกแล้วเหรอใจเย็นดิพี่
ตรงอย่างเดียวนะครับ
ตรงอย่างเดียวเลยนะ เหมือนเราขับรถไปเที่ยวอ่ะ วิ่งร้อยสิบร้อยยี่ นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวดูความเร็วเดินทางนะ ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบ ยกคันเร่งมี boost อยู่ที่สิบห้าปอนด์นะครับ นะครับ ดูรอบเครื่องอยู่ประมาณสองพันเองนะฮะ อานะกดเร่งแซงทีนึง ดูใน boost นะ เห็นว่ากดปุ๊บขึ้นเลยจ้า ไอ้ดีดีดี
ชอบชอบ
นี่ นะครับลูกนี้แจ่มครับแจ่ม ถือว่าจดลิขสิทธิ์ละกันลูกนี้ <laughs> ว่างานนี้แม่งคนจองเพียบเลยเนี่ย ฮะ ตายละตะวุฒออกเลยครับนะ
เข้าเข้าเส้นหลักนะครับ
เข้าเส้นหลักเลยครับ เดี๋ยววิ่งยาวๆเลย ดูนะครับการโยกรถนะครับ กดก็มาเลยนะ รถผู้ดีเลยอ่ะทางนี้ฟันไม่มี <laughs> น้ำมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเปิดไปเนี่ย ให้มันรับกับเทอร์โบ
ครับ
ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับคาดหวังเลยเหมือนกัน
ครับไม่ผิดหวังครับ
อ่ามีคอมเมนต์มาบอกว่าเรื่องน้ำมันผมว่าแทบปกติอันนี้ใส่เทอร์โบหมกไปเหมือนกันสเต็ปคล้ายๆน้านี่แหละแต่ว่ายอดใบสูง ดูนะครับ ชิวๆนะฮะ ปกตินะวิ่งความเร็วเดินทางประมาณไหนครับ
ร้อยยี่ร้อยสิบ
อ๋อประมาณนี้เองโอ้ยก็ไม่ไม่หนักมันก็ไม่กินเท่าไหร่ดิ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่ากดปุ๊บก็มาเลยนะ
ครับ
ดูนะครับ ลูกนี้นะครับผมบอกเลยนะรวมใส่นะฮะ รวมใส่ไม่ถึง สองหมื่น นะครับรวมใส่รวมแปลงปากสามนิ้วนะครับ รวมท่อ ไอ ดี นะครับปากสามนิ้วที่ต่อกับกองนะครับไม่ไม่ไม่ถึงสามไม่ถึง สองหมื่น นะ <laughs> ใช่ใช่อยู่ที่คนขับถ้าสองร้อยจะเราประหยัด
อืม
จองหนึ่งลูกได้จัดไป อ่ะดูกันนะครับผมไลฟ์สดให้ดูเลยนะว่าขับความเร็วเดินทางนะครับ ดูด้วยกันเลยนะครับพร้อมๆกัน กดก็มาไม่มีรอ
ใช่
ดูบูธนะครับยังไงตอบสนอง เมื่อกี้อ๋อเผลอกดกันออกมาล้อฟรีสามเกียร์เลยพักชั่นกระพริบปิ๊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 บเลย <laughs> นึกว่ารถเป็นไร ลืมดู นะครับ อ่ามาดูนะครับเทสกันนะครับให้เห็นเห็นเลยนะ ก็เปิดกล่องอยู่นะครับโหมดสองนะครับ เราจะดูบูธดู อะไรไปด้วยกันนะครับ พอจูนน้ำมันเข้าไปพอเลยไม่ต้องใช้นี่เลย ไม่ต้องใช้บูทมือนะบูทมือแค่ต่อประคองเฉยๆนะ
อืม อืม อ๋อครับ
พอเมื่อกี้ตอนมาจากอู่ปิดกล่องมันก็ยี่ห้าแล้วพอเปิดน้ำมันมันก็ยี่แปดเป๊ะ
อืม อืม
มันก็ไม่ถอยด้วย ดูนะครับไม่มีถอยนะกดฟาดปุ๊บอยู่ อยู่ปุ๊บเลยอะ แล้วก็ไม่มีถอยว่ามันจะถอยลงด้วยนะไปต่อเลยนะ ผมว่างานนี้นะคนที่อัพเทอร์โบ ไมเวกไปแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ทำกับผมที่สงสัยเนี่ย เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะมี Messenger มาเยอะ เพราะมีหลายคนถามถามมาอยู่เหมือนกันอยากแก้ อ่ะก็ดูแล้วกันตามภาพนะถ้าแก้แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ สูตรผมจะเป็นแบบนี้นะดูบูทนะฟาดขึ้นหงายหงายเลยนะ ไม่มีมารอช้าแล้วมากระตุกนะครับไม่มีนะครับให้เห็นกันเลย
รถเยอะรถเยอะ
รถเยอะ
<laughs> เวลาเลิกงานแล้วรถเยอะ <laughs> กดมาเป็นมาเลย
นะครับดูไปด้วยกันเลยนะครับ โอ้จัดให้ผมหนึ่งลูกอีกแล้วใจเย็นดิ ก็จะมีเสียงฟอดฟอดตาม เทอร์โบแปรผันนะต้องมีอยู่แล้ว ครับ แล้วก็ไม่มีควันด้วยนะครับหัวเกียร์นะครับ นะจุ่มคันเร่งอยู่ไม่มีควันนะผมบอกเลยไม่มีควันเลย แล้วน้ำมันไม่ได้น้อยนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะในไมเวทนี่เยอะอยู่นะ ลองปิดกล่องนะครับ ลองปิดกล่อง อ่ะปิดกล่องครับเป็นรถแมปสเต็ปต้นอย่างเดียวอ้าวนะลองขับดู นะฮะ
ก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับครับ
อ่าค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ยังมีบูธได้ใช้งานปกติอยู่นะครับ
ครับ เนี่ยพันห้าร้อยรอบรอแล้วสิบสิบพี
อืม
เอส ไอ สิบปอนด์นะ
นัดจุ่มคันเร่งลึกๆที
ไหนจุดนะครับเนี่ย
ดูนะครับ มาให้เห็นกันเลยนะ อันนี้โหมดหนึ่งนะครับอันนี้ใช้งานทั่วไปเบาๆนะครับโหมดหนึ่ง
หมดหนึ่งแค่แต่แต่
อืมแต่โหมดสองมันจะตึงๆกว่านี้
ใช่ครับใช่ครับ
ผ่าน
ผ่านครับผ่านสามผ่านเลยครับ
<laughs> สามผ่านเอาละต่อไปนี้เราจะเป็นการขึ้นนะครับสะพานนะครับที่ รถเทอร์โบหมกหลายคันมีปัญหากับการขึ้นสะพานนะครับว่า boost หายบ้าง boost ไม่มีบ้างนะครับควันท่วมนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะฮะ เป็นไงครับดู boost ผมครับกดปุ๊บมารอเลยนะ ไม่มีควันโรยนะจ๊ะขึ้นเลย อ่าจบ <laughs> ดูนะครับขึ้นสะพานกดปุ๊บ มาเลยนะฮะ
ไม่ผิดหวังจริงๆเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปขึ้นยูเทิร์นเกือกม้ากลับนะครับนะ
ครับ
ดูนะครับ ดูนะครับกด กดปุ๊บก็มาเลย ดูนะครับ ถ้าบอกว่าความเร็วเดินทางแค่นี้เหลือเฟือเลยครับ สบายสบายเลยอะ ดูนะนะชอบชอบโหมดสอง โหมดสองนะครับ โหมดสองนี่ง่ายๆเลยนะแต่ก็เร่งนี่ปื๊ดปื๊ด มาเตรียมตัวชิดซ้ายครับ ดูนะครับ
ก็มี แบบเรื่องเร่งมากก็มีร้อยเก้าสิบสองร้อยก็มีบางครั้งครับ
อ่าก็มีบ้างนะฮะ
ใช่ครับโล่งๆนะครับอืม แต่น้อยอ่ะปีละสองสามครั้งเอง
อืมเดี๋ยวเราออกซ้ายครับ
แต่เนี่ยสเต็ปใช้งานเนี่ยก็โอเคแล้วแค่เนี้ย
ทีนี้อย่างที่มีคำถามมานะครับว่า จะทนประมาณขนาดไหนนะครับเทอร์โบ โหนใบขนาดนี้นะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า กันลุนนะครับกันลุนเป็นตัวแข่งนะครับ กันลุนบูทเป็นตัวแข่งทั้งหมดนะครับเป็นศูนย์สี่สี่สี่ตัวแข่งนะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเป็นตัวแข่งแต่เนื่องด้วยนะครับว่ามีการ กลึงนะครับตัวเทอร์โบเองแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ใบหน้าแล้วฝาหลังนะครับหรือว่า โข่งไอเสียอะไรประมาณนี้ ถ้าแช่ยาวๆความร้อนสะสมอาจจะต้องมีนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องดูในเรื่องความทนทานต่อไปนะครับแต่ถ้า step การใช้งานเนี่ย ขนาดนี้คือผ่านแล้ว คือถือว่าทำได้ดีนะครับ ทำได้ดีการเร่งส่งเร่งแซงทำได้ดีหมด ก็คาดว่านะฮะช่วงช่วงท้ายก็น่าจะเดินแรงเพราะว่ามันแป๊บเดียวมันร้อยสี่ละเมื่อกี้กดคันเร่งมา พรวดเดียวก็ ขึ้นมาร้อยสามร้อยสี่แบบ ไม่ทันมองเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการตอบสนองเนี่ยอันนี้เห็นกันชัดเจนแล้วว่าการขับใช้งานจริงๆก็คือการ street use จริงๆเนี่ยผมลองให้ดูมาแล้วตั้งแต่เริ่มต้นไลฟ์เนี่ย ถ้าน้าๆดูกันอยู่ก็จะเห็นว่า มันขับง่ายก็กดไป boost ก็มารถมันก็ไปเลย นะครับไม่ได้มีรออะไร นะครับ แล้วก็ควันไม่มีโรยรอด้วย นะฮะ ก็เป็น ถือว่า complete นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปส่วนเรื่องความเร็วปลายนะครับ ความทนทานอันเนี้ย ความเร็วปลายมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า บูทบูทมันมาตึงนะครับแต่เรื่องความทนทานเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไปนะครับก็คงจะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับด้วยการเพราะเป็นการ modify และยิ่งเป็นการ modify ลักษณะที่ over spec นะครับก็ต้องบอกกันตรงๆนะใบหน้าใหญ่ขนาดนี้นะซึ่งไม่มีใครทำนะ แล้วก็ ใช้เป็นแปรผันไม่ได้ใช้โข่งดิบด้วย นะครับ นะกระแทกคันเร่งแรงอีก อ่าดูนะครับ ยี่แปด ไม่มีร่วงอ่ะ ค้างๆแล้วก็ อ้าวไททันไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ <laughs> หายไปแล้ว <laughs> นะครับเมื่อกี้เทียบเทียบมาน้องๆน้องไททันนะก็กดหายไปเลย นะครับ ก็เห็นอยู่นะครับการตอบสนองยนต์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณ นะที่ดูกันอยู่แล้วกันนะครับในเรื่องของเทอร์โบหมกนะครับ step นี้ เป็นอันว่า ถูกใจนะครับ happy นะทั้งคู่นะคนทำนะครับคนจูนเจ้าของรถนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ปิดไลฟ์แล้วกันเนาะเดี๋ยวยังไงผมจะมา อัพ ในเรื่องของหน้าตาของมันอีกทีหลายๆที่น้าเห็นกันแล้วล่ะแต่เรามาอัพให้ดู หลังจากที่ใส่ไปบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ